พ่อครัว
เป็นพ่อครัวจำเป็นฮะพ่อครัวจำเป็น
จำเป็นยังไงคะ
จำเป็น จำเป็นต้องทำ เสร็จเลยที่ไหนล่ะ
เราเห็นแม่ครัวแล้วเราไม่อดตายแล้ว
เปิดยังไงลูกตรงนี้แม่ครัว
<coughs> โอ้ยเสียงกับบะมี่อีกละ
เตาแก๊สอยู่ตรงไหนลูก กดปุ่ม
นี่อยู่ข้างหลังนี่เปิดเตายัง
อ๋ออยู่ตรงนี้
เออ
แสดงว่าไม่เคยทำมานานแล้ว
แล้วกดกดปุ่มกดปุ่ม หุงข้าวยัง
อันนี้
<laughs>
หุงข้าวน่าจะมี
ข้าวหุงแล้ว
พี่หนูพี่หนูรู้
เออ พี่นุแกมาอุ่นให้แล้ว
ไม่ใช่พี่
พี่เล็ก
ตื่นมาหุงข้าวก่อนแล้ว
อ๋อ เช้า เมื่อคืนฝนตกอยู่ฝนก็ตก
ใครผัดอะไรตอนน้ำมันกระจายเต็ม
วันนี้ได้สารพัดเลยนะคะ ใบหูเสือ ตุ้มแขก แล้วก็ใบมันปูนะคะมีใบมันปูยอดมันปูด้วย ได้พริก ได้พริกนี่แล้วก็ได้มะเขือ เดี๋ยวดูว่าพ่อครัวจะทำอะไรให้กินนะคะ อ้าวเตรียมเตา
<laughs>
ไม่ใช่แก่แล้วหรือเปล่า
ไม่ไม่แก่ครับ
อืม
เก็บแก่แล้วเนี่ย
ต้นไหนอ่ะ
ต้นสูงนั่นเลย
เดี๋ยวกินกับอะไรดีอ่ะมีหมูไหมลาบหมูไหม
เตาตา แอบไป
ดูว่า
โอ้ย
ก็แหวง เลี้ยงปลาอยู่
พ่อ ไง ไม่มาให้วะ
ไหน
เดี๋ยว
ลิ้นไม่เอามากินกับยางนำกันเนี่ย บ่มีลาบอ่ะ
อ่า
เอาไหมหนูวิ่งวิ่งแม่แป๊บเดียว เอาไหมลุงพรสอง
ไม่เอาหรอกครับ
แป๊บเดียวเอง เนื้องัว อย่างดีเลยเด้
จะกินไหมอ่ะ จะกินไหมมาหา
หรือเราจะลาบหมู
อะไรครับ
ลาบวัว
หรือเราจะลาบหมู
ลาบฮะจะลาบทันเดี๋ยวจะไปเอาที่ไหน
มีหมูไหมแปมมีหมูสับไหม อ่ะลาบหมูลุง
ไม่เป็นไรลูกเอาเนี่ยเขาทำผัดไอ้นี่ให้แล้ว
เขามีผักลิ้นไหม
เขาอยากกินกับลิ้นไม้นะ
เฮ็ดให้ตากิน ไม่ได้กิน
น้ำพริกก็ได้มั้งแกกินกับน้ำพริกก็ได้
ผักลิ้นไหม
เอกินกับน้ำพริกก็ได้นะ
มีน้ำพริกแจ่วบองมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยผมเตรียมให้แล้วเนี่ย
โอ้เยอะแยะเลย
เออ
เพิ่งเพื่อนเลยว่ะ
แหนมหมู
เอาไปสอนมาหมด
อันนี้จะทำเป็นอะไรลูกผัดใส่นี้เหรอ
หน่อยเดี๋ยวไปก็มันไม่ที่ไหน
ฮะ อ๋อจะทอดให้โอเค วันนี้ก็เราจะได้กินแหนมหมูกับแหนมเนื้อทอด นะครับแล้วก็มีผัด อ่าผัดกะหล่ำนะฮะ แล้วก็แจ่วบองนี่แจ่วบองนี่ตักใส่ถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ นี่
อื
อือหือหอม
ม
เนี่ยบักลิ้นไหมก็กินกับแจ่วบองเนี่ยแซ่บปัญญาง โอ้ใจเย็นๆครับแม่ครัวครับ
เมียว
นี่ แหนมนะฮะเวลาเวลาจะแกะแหนมทานนะครับใช้วิธีเทคนิคแบบนี้ก็ได้นะฮะ ใบตองเห็นไหมอันนี้จะเป็นเห็นชัดเลยว่าใบตองบางๆนะครับเนื้อแหนมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูแหนมหมูด้วยนี่หมู นะครับแหนมหมูเห็นไหม อันนี้แหนมเนื้ออันนี้แหนมหมูเห็นไหมครับ ว่าใบตองบางๆนะฮะ
แต่เรามีพลาสติกด้วยนะ
จะเป็นแบบนี้ ใช่ครับก็เราก็เอาออกจากพลาสติกได้เลย
บีบบีบยังไงลองบีบให้ดูสิ
อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เออจะกินเป็นแหนมสดยังได้เลยนะจ๊ะอุ้ยว่าแล้วกินแหนมสดเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
ให้บอกให้ทอดเถอะ
นี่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 
ให้แบมก็ทอดทีเดียวไปเลย
หมักหมักนี่ อย่างนี้นะครับ นี่อันนี้แหนมเนื้อดูออกนี่เห็นไหมฮะ
อืม
พอเราตัดออกมามันจะเป็นอย่างนี้
สีธรรมชาตินะคะไม่แต่งสีแดงเนาะ
ปึ๊บ เทคนิคเอาออกอย่างนี้ง่ายนะครับเพราะว่าข้างในมันมีถุงพลาสติกอยู่เราก็ บีบออกนี้เลยอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ
เลอะมือน้อยหน่อยนะ
นี่นี่นี่แบบนี้นะครับ
อ่า เราไม่แต่งสีนะคะเพราะฉะนั้นสีของเราจะเป็นธรรมชาติเลย
ธรรมชาติครับ นี่คือแหนมธรรมชาตินะฮะ
ค่ะไม่ต้องตกใจนะคะนี่คือสีธรรมชาติของเขา
แต่ถ้าท่านไปเห็นแหนมสีฉูดฉาดนะนะ <laughs> ผมไม่กินเลยนะ
ไม่จับเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ไม่ไม่กล้า
ไม่รู้ เอามาทอดสิค่ะพี่หนุ่ม
พ่อเหรอ
ค่ะ เอาลิ้นไหม
มันของดีแท้แท้
เป็นยัง
กินเขา
พอมายังไง
จะต้องกินให้กินข้าวตรงนั้นบอกว่าย่านฝนตกหำมาสั้น
กลัวลูกเป็นอะไรนะ
เป็นไข่
โอ้ห่วงห่วง
มันเป็นไข่หลายอยู่ด้วยคนน่ะ
อืม
นะ
น้องภาพก็เป็นแล้วน่ะ
อืม
ปากก็บ่ออกมันขึ้นนี่
อืม
นะ
น้องภาพก็ปากบ่ออก
อ้าว ติดรัชนีเปล่า
อืม
บ่พอตีกันหรอกว่ามันคนอยู่คนละทีบกันเนาะ
อืม เป็นไง
โอ้
โคตรผัก
นี่แหละครับอยู่บ้านสวนก็ต้องกินผักอย่างนี้
ไม่ไม่สวยไม่งามแต่อร่อยนะจ๊ะ ล้างเรียบร้อย
ถ้าไปตอนนี้กว่าจะออกมาตั้ง ไปสุโขทัยมา บางสวนเขาปลูกเพกานี่อย่างเดียวเลยนะ ปลูกเพกาอย่างเดียวเลยนะ
ได้ขายใช่ไหม
เข้าใจว่าเขาปลูกขายนี่แหละ มันเป็นคือแสดงว่าตลาดมันเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ตลาดใหญ่
ต้นเพกาแล้วก็เป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม ก็กินแค่นี้เองนะ
เดี๋ยวเราจะ ต้องปลูกเพิ่ม
อะไรอีกล่ะ อะไรอีกล่ะ
ปลูกเพิ่มหมดนะครับ
เอาพันเตี้ยมาหน่อยได้ไหมครับพี่
เราปลูกอ้อยหวานแล้วเราต้องปลูกขมมั่งนะครับ ก็คือเพกาครับ มันจะได้ พบกันครึ่งทาง
บาลานซ์ <laughs> งามคัก ลูกใหญ่
โอ้ แล้วมัน มันออกมากินกับอย่างนอนนี่นอน
แซ่บ เนาะ
มันก็ได้กินต้นเดียวอย่างหลัง
อืม โอ้กินข้าวเสร็จหนูไปเอาเนื้อมาไว้ให้พ่อสักสองโลดีไหมแล้วพ่อจะลาบตอนไหนก็ลาบ
กินข้าวน้ำกันพ่อใหญ่มา
ลูกก็จะไปทำ
นั่ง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 เดี๋ยวสิบริการดอก
เราเนี่ยมาลาบแมวเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยววิ่งไปเอาให้แป๊บเดียว
ได้ ได้เลย
เอาก็เดี๋ยวเนี่ยมาลาบกันยังคอยกินตัว
โอ้ปานนันสิ
ห่วย
ให้ล่อปนนันติ
ป๊าบเขาให้จังสิ เดี๋ยวรอรอไอ้แหนมทอดเขาหน่อยนึง อาหารในบ้านเรานี่แหละแซ่บสุดแล้ว
แหนมหมูแหนมเนื้อครับ
ขอบคุณครับ ว้าว แหนม แหนมหมูทอดแหนมเนื้อทอดวันนี้นะฮะ
ทอดไวมาก
แบบนี้ก็ได้นะครับ
ทอดไวมาก
เออแนวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่ายังไง สั่งไปไว้สำหรับกิจกรรมนะฮะปาร์ตี้ในครอบครัว ในช่วงปีใหม่ช่วงอะไรเทศกาลต่างๆนะครับหรือว่าทานประจำวันก็ อร่อยนะครับเท่านี้แหละฮะ แซ่บแล้วครับพี่น้อง มาเด้อ พ่อใหญ่แหวง <laughs>
ไม่มีเพื่อนกินนะ
โอ้โห โอ้พ่อใหญ่แหวงเจ้ามาบังแหนมทอดนี่ ยามมือเศร้า แหนมกำลังเปรี้ยวพอดี
ตาไม่หิวเหรอ
พอยังไม่ทันหิว
พ่อก็กินสาย กี่โมงนะพ่อเข้าเช้าพ่อ
สามสี่โมงกินเลย
อืม
แต่มันก็บ่แน่นอนหรอกมื้อวานนี่เพิ่นกินแต่เช้าเด้เพิ่นเนี่ย
อืม
หิวดิ
บ่ไปหิวแล้วเขาเอาไปให้แล้วก็เลยได้กิน
<laughs>
แล้วทั้งเขาเฮ็ด
อืม
ให้แม่ด้วย
อาหารแต่เช้า
อร่อยจริง
อืม
ว่า
อืม
แหนมทอดนี่แซ่บคักว่ะ
อืม
อืมไหนลองกินกับเพกา
จิ้มแจ่วบองดิเพราะว่าเผ็ด
มันบ่แม่นแนวกินกับเพกา
แมนอยู่มันมันอันนั้นมันแหนมเปรี้ยว
อือหือ ไหน
เออต้องจิ้มแจ่วบองใช่ไหม
จะบอกนี่ละ อือหือ
อืมอันนี้ผักผักเขาไปเก็บมาเองนะเนี่ย
จิ้มแจ่วบองแซ่บวะพ่อใหญ่
<laughs>
อือหือ
บ่มันบ่มันหิวข้าวสิติ
หืม
บ่มันหิวข้าวสิติปานนี้
ก็ส่งสีหิวอยู่ บักเขือในสวน
อันนี้เอาแบบอ่อนมาเลยนะ
บักเขือในสวน ไปเจ็บอ่อนโพสคุณรัชนีร้อยมันแก่มันลูกใหญ่กว่านี้ก่อน
มันบ่มีแล้ว
อืม
เก็บไปหมดแล้ว
ว่าไป
รอรอบใหม่
อืม
อร่อยได้ล่ะ
อืม อืม
อันอันนี้เพียงบ่กู้นี่ล่ะเฒ่า
คือบ่เมียนเด้
เต้นนะ
อืม
กลางแล้วคือบ่เมียนแม่บ่หยัง
เต้นคือบ่เมียน
ลืมยังวะ
โอ้ เดี๋ยวจะฟ้อนเมียน
แล้วก็ปลาทูทอดนะฮะ
กับแจ่วบองเหรอ
เจ้าบองนี่ของแท้ เนี่ย อือหือ อืม
<laughs> เลี้ยงง่ายเนาะลูกไส้
แซ่บเป็นอย่างไรพอ
โอ้เลี้ยงง่ายจัง
กินง่ายๆ
อืม
เลี้ยงง่ายตัว โจเขาบ่เลี้ยงยาก ไปโรงเรียน กับ อ้ายกับพี่ ซ้อนจักรยานไป โรงเรียนบ้านปากแรดอ่ะ ก็บ่ บ่ให้บ่ขาดดอกแต่ว่า เสียอย่างเดียวแต่ร้องน้ำพอเก่งท่านน่ะ
ให้น้ำพอ
อืม ปล่อยไปหาซื้อขั้วซื้องัวทางบ้านนอกพุ่นนะร้อยเอ็ดสารคามพุ่นเด้ พอไปอ่ะอยากไปนับซั่นแล้ว
อยากไปกับพ่อ
ให้
เออหาย
ให้ดินพวดพลาดเลยป่ะ
หายอยู่หั่นละ
เออ ร้องไม่หยุด
อ่ะพี่โจจำได้ด้วยเหรอ
จำได้ครั้งหนึ่งพ่อจับโยนลงถนนเลย ยังโหดอ่ะ พ่อใหญ่แหวงไหม
ยังไง
ลูกร้องตามจับโยนลงถนนพุ่นน่ะ
โยนบ่ไกลดอกโยนใกล้ๆนี้
โอ้ โอ้โหโหดมากอ่ะ
ย้อนอย่างไรทำทากันแต่ตาทำทา
เอาก็จับโยนจังซี่แล้วโยนไปให้อีเพชรไอ้เพชรเขานั่งอยู่หัวทาง
อืม
โยนให้ไอ้เพชรอ้วนโยนไปอั่นให้ไอ้ไส้ เจ๊ไส้เป็นผู้นั่งอยู่หัวทางก็โยน
อ๋อเจ๊ไส้เลี้ยงน้อง
โยนน้องไปให้
ช็อตนั้นอย่างอื่นจำไม่ได้จำได้ช็อตนั้นเฉยเลย
พ่อโยน
อยู่อย่างนั้นแหละ
โดนเออโดนพ่อโยนลงถนนนะ เออเด็กตัวนิดเดียวทำไมจำได้ตอนนั้นยังไม่เข้าโรงเรียนเลยนะ จำได้อยู่บ้านหนองอ้อบ้านหนองอ้อ
โอ้ยพอว่าให้ฟัง พอว่าให้ฟังก็จะจำได้นี่
ไม่มันมันอยู่ในไอ้นี่เลย
นึกภาพออกเลยใช่ไหม
พอพอเล่าให้ฟัง
อยู่ในจินตนาการเลยอ่ะ
เสียใจ
เออเล่าให้ฟังดูก็เลยจำได้แต่ก่อนจำไม่ได้หรอกน้อยๆเนาะ
เป็นความเสียใจในความรู้สึก
เออแต่จำได้พ่อ
นั่นสิไปจำไม่ยังได้เนาะน้อยๆหนึ่งเนาะ
มันจำได้เป็นบางเรื่อง
นะ
น้อยๆเขาให้น้ำพอปล่อยไปค้าขายให้ ให้บ่เศร้าให้ แม่ก็
ลองลองไม่หยุดเลย
แม่ก็บ่เอาเด้มันเนี่ยแม่ก็
อืม
เสย
กอดหน่อยพ่อ
ฮะ
กอดพี่กับภูหน่อย
อ๋อ
ว่า
หนูบอกให้กอดหน่อย
<laughs>
จับ
ขอโทษหน่อยใช่ไหม
จับได้โยนไปหนทางโยนไปให้เจ๊ไส้ก็เจ๊ผ้าเนี่ยเนี่ย
อืม
ถามมึงเบียงบ่เสียออกไปแล้วแม่
อันใดก่อน
อืม
งูเขาสิออกไปแล้วตัวมันยากกับลูกอยู่สันเด้
อืม แม่ครัว
อืม
ขอบคุณครับแม่ครัวครับ
มีน้องแบมอยู่ไม่อดนะ เก่ง ขอดูตัวอย่างผัดน้องแบมหน่อย
แม่ครัวบ้านสวนเรานี่
อืม
เป็นไงฮะผัดกะหล่ำ
กะหล่ำผัดน้ำปลาตาชอบแน่เลย
ชอบผู้เฒ่า
นิ่มๆนิ่มๆพอเคี้ยวง่ายๆอุ้ย
ห่วย ข้าวหมดไปหนึ่งจานแล้วครับ
คุยเพลินๆ
อ๋อ บอกแล้วอาหารบ้านเรามันอร่อย
เอาแล้ว พริกหมดไปหนึ่งกำ
อืมทีนี้ยังก็แซ่บ
แหนมหมดไปครึ่งถ้วย
อืม
แจ่วบองหมดไปครึ่งหนึ่ง
อืมทีนี้ยังก็แซ่บเอาจานที่สอง
เติมเก่า เอาเออแซ่บๆจ้า เปิดประตูนี้ หมูสามชั้นสองกิโลครึ่งนะอันนู้นนะไม่ใช่ถุงดำ อ่ามีเนื้ออีกสองโล หมูสามชั้นสองโลขึ้นเนื้อสองโลแล้วก็ อันนั้นอะไรไม่รู้อ่ะหอมแดง อันนั้นอันนั้นขยะอ่าอันนั้นแค่นั้นแหละค่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ ปรุงอาหารไว้ บ๊ายบาย <laughs> กินได้ทั้งอาทิตย์ อันนี้กินหนึ่งสัปดาห์เลยใช่ไหม <laughs> ตาหายไปไหนแล้วอ่ะ
เนื้อสองโลหมูสองโลสามชั้นนั่นน่ะ
สองโลครึ่ง
ฮะ เอาอยู่ใส่ปะเนี่ย
ในห้องโอ้โห
โอ้หนาวเต้
โอ้
หนาวไหมมันหนาวอ่ะ
อันนั้นเอออากาศเย็นนะตอนนี้เริ่มเย็น
อืม
ทีนี้ขาดคนลาบ
เออ
อากาศคนลาวบอกว่ามันไปอันตัดหญ้าอยู่ท้ายสวน
เออ ว่าจะลาบให้กินไม่มีเวลาแล้ว
เออผมมีเวลาว่าเป็นอย่างนอกเท่าเดี๋ยวลาบกินเองหรอก
โอเค
เออนั่นแหละ
กินให้อร่อยนะพ่อ
นี่แหละตั้งสองโลเด้แบ่งลาบเด้อ
ครับ
ห่วง
จะได้กินหลายๆมื้อตัว
แม่ค้าเขาไปบอกแม่ค้าว่า เนื้อคุณป้าดีมากเลยตาแหวงชอบละลายในปาก แม่ค้าเขาเป็นแฟนคลิปด้วยนะ
โอ้
ฝากชมเนื้อเขาไหมตา เนื้อแล้วแสบบออร่อยไหม
แซ่บโอ้เนื้อแซ่บโคตรตัวเนื้อ เอามามื้อนั้น
วันนั้นน่ะเนาะ
เออจนมาสิบ่ได้
ไม่ไม่มัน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 เกี่ยวข้องกับคนทำด้วย นี่นี่นี่ สับเองทำเองเนี่ยนี่นะ อ่า
เนื้อก็ดีด้วยแหละเนาะ
อืม
ชื่นชมเนื้อ
ธรรมดาฝีมือบ่ธรรมดาได้ลาบเนี่ย
อ่าแม่ค้าเขาเป็นแฟนคลิปเราเป็นแฟนช่องเราด้วย ขอบคุณนะคะ หล่อวันนี้หล่อ หล่อมากเลย
หนีหล่อ
วันนี้หล่อ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีทีกำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
อร่อยนี่เป็นสาวใต้นะจ๊ะแต่กินแจ่ว
นี่นี่นี่อันนี้เหนือค่ะ
สาวใต้แต่กินข้าวผัดแจ่วบองเป็นไหม
เป็นเขาชอบ
เลยฮะ
อันนี้ลูกสาว อันนี้คน คนหัดไง
คน
หัดใหญ่อันนี้คนเหนือ
นี่
นี่มาจุดประสงค์เพื่อนา
ต้อนรับคุณครูนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคง
ไม่โวยวายเลย ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนนี้น้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
ตามฝาก เต็มไม้เต็ม
ขอบคุณครับ
ทีวีนะพี่เนาะ
คุณรัชนีเขาไม่มีเสียง เสียงเขาหาย
เอามาเลยมาเลย
อ๋อรักนะละน้อง
เอาเอถ่ายคู่
ครับ หัวหน้าคณะ ครับขอบคุณพี่อ้อที่ชวน น้องๆมาทั้งคณะเลยสองคันรถตู้
ใช่ค่ะ
เราเราอยากถ่ายคู่กับเนี่ย
<laughs> มานอนรอที่เมืองเพชรนะโอ้โห
ใช่
นั่งรอนาฬิกาเมื่อไหร่จะสิบโมงร้านจะได้เปิดเราจะได้มา นอนรอแต่เมื่อคืน
เมื่อคืน มาแล้วถึงแล้วจ้า
สมหวังสมหวังได้ไปไหว้พระรักนะระนองค่ะ
อ่ะมา
ปิดบ่ายสาม
ก็เลย
มาจากจันทร์ก็บ่ายห้าโมงเย็นแล้วก็เลยมานอนคอยที่เพชร
เออ โลมานอนคอยเพื่อที่จะเข้ามาที่ร้าน
ใช่ค่ะ ใช่เพื่อจะมาหาคุณกำภูกับคุณรัชนี
ครับ วันนี้คุณรัชนีเสียงเขาหายขอบคุณครับขอบคุณครับอุตส่าห์แวะมา
อัธยาศัยก็ดีอ่ะ
ครับ แล้วก็โอกาสหน้าผ่านไปผ่านมาก็
ได้ทีหลัง
เชิญนะครับ
พวกเราจะมา
น่ารักอ่ะ
ครับ
มาไปเที่ยวกันไง
ครับ
กลับมาไปตรวจสุขภาพแล้วก็กลับมาเลย
อ๋อครับ
วางวางแผนเนี่ย
สวัสดีนะคะ
โลกเลยเหรอ
อยู่เพชรเป็นคนเพชรโลเพชรเพชรบุรีแต่ย้ายไปอยู่พิษณุโลก
อ๋อ อ๋อ
ลูกสาวอยู่ออสเตรเลียอยาก
เหรอ
พี่สาวอยู่ออสเตรเลียถามประจำเลยค่ะว่าโบไปมาหรือยัง
อันนี้อยู่
เลยค่ะ
ครับ
ออสเตรเลีย ต้องคุณเลย แม่ไปบ้านคุณกำภูหน่อย
เอ่อ
ดูคลิปตลอดนะคะคุณรัชนีดูตลอดเอาแค่นี้เอาแค่นี้จังเลยขยันขยันกันเนาะบ้านนี้
ครับ มา เซลฟี่เซลฟี่อันนี้ก่อน
รัชนีด้วยมานึกไว้แล้วว่ามาเพชรเดี๋ยวต้องมา
อ่าหนึ่งอ่าอ่า
งั้นเราไปแขกคุณกำภูเยอะ
เลือกที่นั่งตามอัธยาศัยครับครับ
ต้องพี่แตงไหม
เชิญครับคุณแม่
ขอเอฟ ซีหน่อย
ค่ะรัชนีสวัสดีค่ะ
ขอเอฟ ซี หน่อยหวัสดีค่ะหวัสดีค่ะเจอตัวจริงแล้ว
เอฟ ซี
ตามมาตามมา
เจอตัวจริงแล้วเจอตัวจริงแล้ว เอามา เออ มามาขอถ่ายหน่อย
มาจากไหนบ้างครับคุณแม่
มาจาก
พอชอค่ะพอชอพัฒนาชุมชน
อ๋อพัฒนาคณะพัฒนาชุมชนมาเยี่ยมของเราเราไม่รู้ว่าชุมชนเราดูแล้วพัฒนาหรือยังก็ไม่รู้นะ
ค่ะพอชอ